หลุดภาพซ้อแอนนั่งดมยาอยู่หลังเวที
อืม ค่ะ
ขณะกำลังรอขึ้นการแสดง
อืม
เป็นหยังจั่งเอามาเว้าประสารูปนั่งดมยา
อืม
เพราะรูปนี้ตอนนี้กำลังเป็นกระแส
ใช
กำลังเป็นที่ถก่ เถียงกันในโลกโซเชียลพี่น้อง
แม่น เพราะว่ามีเพจเพจหนึ่งเพิ่นได้ไปซักรูปซอแอนถ่ายรูปซอแอนนะคะ
อ่า
ตอนที่ซอแอนกำลังนั่งอยู่ แล้วก็ดมยาดมอืม
นั่งดมยาพิงเก้าอี้อยู่
ค่ะ หลายคนอาจจะเห็นแล้วเนาะหรือหลายคนอาจจะยังไม่เห็น
เออ
แล้วเกิดการคอมเมนต์หลายแฮงค่ะ
โอ้ แตกแตนแฮงคอมเมนต์แล้วก็คิดไปต่างๆนานา
แม่น ใช่อะให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน
อ่ะให้พี่น้องเบิ่งรูปก่อนแล้วก็พากันคิดเบิ่ง
อ่ะ พี่น้องเบิ่งรูปนี้
รูปนี้ค่ะ
มีความรู้สึกยังไง อ่า
อันนี้ดมยาแล้วก็อันน่ะนี่รูปซอแอนเด้อค่ะ
ค่ะ นี่เพิ่นก็นั่งอยู่ นั่งอยู่เก้าอี้นี่ค่ะ นี่ นั่นแหละ แล้วก็ยังไงสาวเนย มีคอมเมนต์ยังไง
เออแล้วพอรูปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปสู่โลกออนไลน์โลกโซเชียลก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย
ค่ะ อืม ใช่ คนแชร์ก็เยอะคนกดไลค์ก็เยอะ
อืมคนแชร์ก็เยอะ เพราะว่าคนก็สงสัย
ค่ะ
ว่าซอแอนมีน้องบ่อาการของคนท้องแน่เลย
อืม อืม ซอแอนมีน้องแน่ๆเลยยม
เออ
ดมยาดมอาการของคุณแม่ที่มีการ
ค่ะ
เวียนปวดหัวอะไร
โอ้ เยอะแยะมากมายส่องคอมเมนต์บัดเนี่ย
อืม อืม น้องมาเลยบางคนก็ว่าท้องแล้วเหรอคะ ยินดีด้วยนะคะ บางคนก็ว่านั่นแหละค่ะ
อ่า
สู้ๆนะน้องแอนพักผ่อนเยอะๆนะคะ คุณแม่ว่าสั่น
เออ บางคนบอกน่ารักจังเบบีกำลังจะมา
เอ อ แล้วกันดูแลน้องในท้องให้ดีนะคะเพิ่นว่า
พี่น้องเยอะแยะมากมายเพิ่นก็ว่าเออ
แมน ส่วนมากคอมเมนต์จะไปทางที่แบบว่าซอแอนท้องหรือเปล่า ท้องจริงหรือเปล่า น้องโรเล็กมาแล้วประมาณนี้
เออเพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังทำการปั๊มน้องคือกัน
ใช่
บางคนก็ว่า แม่แอนอาการแบบนี้มีน้อง เออ แน่เลย
อืม
อาการมันฟ้องเหมือนจะมีน้องแล้วแหละ น้องมาแล้ว
ค่ะ
คอมเมนต์ลอยทั้งลอยไปทางนี้หมดนะคะ
อืม อาการคนมีน้อง บอยศรีชัยทำสำเร็จแล้วนะพะนะพี่น้องคะ
เออ
อันนี้ขอบอกในนามแบบว่าเป็นแฟนคลับหรือ อะไรอะคนที่มาพูดถึงข่าวของซอเนาะ
อ่าเราก็ติดตามคือกันค่ะ
เฮาพี่น้องเฮาให้ซอแอนเพิ่นได้ออกมา
อืม
พูดเองแบบออกมาชี้แจงเองดีกว่าเนาะค่ะ
เพราะว่าบางคนก็ว่า เออบ่แม่นพักผ่อนน้อยบ่ พักผ่อนบ่เพียงพอก็เลยดมยา
อืม อืม
แล้วทุก เอาง่ายง่ายซะทุกอย่างสรุปก็คือให้เพิ่นออกมาชี้แจงเองว่า
ใช
เออ ส่รุปแล้วแม่นบ่แม่น หรือ
อืม
อาจจะแม่นหรืออาจจะบ่ทันได้เปิด
ทุกคนอย่าเพิ่งคิดไปเอง เพราะว่าแต่ว่าทามี่จริงๆเขากับแบบ
ค่ะ โอ้ยดีใจ
ดีใจแห้งแบบปลื้มแห้งทาซอแอนมี่เราจริงๆ
แม่นค่ะ
เนาะแต่ว่าถ้าแบบเอาความหลักความถูกต้องเลยก็คืออยากให้ซอมาชี้แจงเอ่อพี่น้องอย่าเพิ่งเฝ้าคิดไปไกลเฝ้าคิดไปเอง
แม น เพราะว่า เพิ่นก็แบบ เพิ่นก็แต่งก็หยังอิหยังแล้วเพิ่นมีมันก็บ่ผิดแต่ว่าเราก็ต้องรอเบิ่งแล้วชุดที่ซ้อแอนใส่นะคะเป็นชุดขนแหมพี่น้อง
อืม แม่น แม่น มันอาจสิ
อาจจะพองเอออาจจะมีการพองก็ได้
มีขนเออ แม่น หรืออาจจะ
อืมเพราะว่าเพิ่นอืมแม่นค่ะ
กินอิ่มหรืออะไรยังไงเราก็สามารถไม่บ่สามารถรู้ได้เนาะ
บ่รู้ได้
แค่รูปรูปเดียวอย่าเพิ่งตัดสินนะคะทุกคนค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าแบบเป็นความจริงเนาะ เราก็ยินดีกับซ้อค่ะ
แต่รูปนี้มันก็คืออีหลีคำพลอยเป็นตาเพิ่นคิดอยู่
ค่ะ แม่น
เอาง่ายๆคันคันเว้ารวมๆเนาะถึงบ่เป็นคนท้องนอนท่านี้ใส่ชุดแบบนี้
อืม
มันก็ออกนะท้องน่ะ
ใช่
ค่ะ
อือ มันคิดได้ ได้หลายหลายแง่หลายมุม
หลายแง่หลายมุมแต่ว่าที่ เอฟ ซี เพิ่นมาเม้นแบบนี้เพิ่นว่าเพิ่นหวังบ่ดีเพิ่นหวังดีเพิ่นแบบ
ค่ะ เพิ่นก็อยากให้มี
เพิ่นอยากให้มีเร็วๆเพราะว่านานมาแรงรอตั้งแต่เดือนเมษาจนฮอดตอนนี้ทุกอย่างพร้อมเงินบ้านธุรกิจอิหยังพร้อมทุกอย่าง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
รอเวลาที่น้องโรเล็กสิมา
บ่แม่นสิมาอีหลีบ่ น้องโรเล็ก
เออคันบ่น้องโรเล็กคันเป็นแม่หญิงก็หยัง Cartier บ่
อืม นั่นติล่ะ
อืม
เอ้ย พี่น้องคะ พี่น้องความคิดเห็นว่าจั่งใดในการที่แบบได้เห็นรูป
เราจะมีข่าวดีก่อนสิ้นปีหรือเปล่า
อืม อันนี้ก็ไม่รู้ ก็ยังไม่แบบแน่ใจเนาะเออ
ค่ะเพิ่นออกมาชี้แจงนั่นแหละพี่น้องเราก็มาเว้าบ่แม่นว่าอยากเอาหยังเราอยากมาเว้าเม้าท์มอยกันซื่อๆเห็นแล้วมันก็ดีใจนำเพิ่นหรือผู้ใดรู้อีหลีอีหลอว่าเอ้ยสรุปแล้วจั่งใดนะคะก็สามารถเม้นลงได้
ค่ะ แม่น ค่ะ อืม สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็นี่แหละค่ะพี่น้อง ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ